ครับวันนี้น้องชีต้าจะมาเล่นเกมขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับมาแล้วครับน้องชีต้า ไป โอ้ยโอ้ยมี drift มีมี drift นะครับ อันนี้น่าจะเล่นได้ประมาณหนึ่งนาทีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูหน้าจอใกล้ๆดีกว่า มันเหมือนต้องโยกซ้ายโยกขวาเอาอะนะ เข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่ง แต่เล่นได้แป๊บเดียวเองอะเนาะ ชีต้าว่าไหม ไม่เหมือนในเครื่องนั้นเอ้ยเฮ้ยต่อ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  ไปแล้วนะครับกับน้องชีต้านะครับออกตัวกิสตาร์ทอันดับที่หนึ่งนะครับแบนโค้งไปนะครับแล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยติดไนตัสนะครับมีปุ่มไนตัสตรงไหนหรือเปล่านะครับ เก็บเหรียญนะครับต้องโยกซ้ายโยกขวากลับนะครับเพราะว่าเครื่องมันไม่ค่อยจะดีโยกกลับมาแล้วก็โยกกลับไปนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งอยู่เทคนิคสำหรับถ้ามันไม่สามารถบังคับตรงได้เราก็โยกซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับเออดูนะครับตอนนี้เหลือเวลาสิบสามวิน้องชีต้าจะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยได้หรือเปล่าชีต้าวิ่งตรงๆหน่อยสิ เข้าที่หนึ่งเส้นชัยโอ้หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยโอเคครับสำหรับนี้ลาไปก่อน ฟานเพื่อน
กดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นพวกเรานะครับ
บ๊ายบาย